ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมา ขั้นตอนแรกนะครับ ผูกเชือกเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมา ฝากเชือกนะครับ ให้เชือกขึ้นมาฝากอยู่ที่ชุดมัดนะครับ วิธีทำคือ หมุนนะครับ เฟืองกงจักรขึ้นไปนะครับ หมุนขึ้นไป กดปุ๊บเชือกจะขึ้นมาฝาก ครับ เชือกขึ้นมาฝากแล้วครับ ครับ เชือกจะขาดออกไปแล้วครับ เชือกจะขาดหลุดออกไปเลย แล้วคราวนี้จะมีเชือกมารอดักก้อนฟางไว้นะครับ คือพร้อมที่จะมัดพร้อมที่จะทำงานได้แล้วครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สนใจเครื่องอัดฟางเก่านอกเชฟบอกใช้นะครับเจริญธรรมสวิตอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมโทรศัพท์0872550941 หรือจะมาดูสินค้าได้ที่ตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับขอบคุณมากครับ